สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy by Kru Ai ค่ะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอค่าครูก่อนเลยด้วยการกดติดตามช anel ของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่ชื่นชอบกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปอัพใหม่ๆ ก็จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ เรามาสู่ในช่วงของคลิปเลือกไพ่ด้วยตัวของคุณเอง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า pick a card นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเลือกไพ่หาคำตอบในหัวข้อที่มีชื่อว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้เอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในช่วงนี้เร็วๆนี้คืออะไร มีทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ กองที่ 1 นะคะ สี เขียว <laughs> คิดนานจังเลย กองที่ 2 ชมพู กองที่ 3 สีแดง ถ้า อยากจะทราบและอยากที่จะให้ไพ่บอกความจริงกับคุณ คุณต้องมีความเชื่อมั่น ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจอกันนะคะ นั่งอยู่ผ่านหน้าจอมือถือนะคะ หน้าจอคอม ผ่าน YouTube คิดว่าสมาธิสามารถสื่อถึงกันได้นะคะ ลองทำสมาธิก่อนเลือกไพ่ดู เดี๋ยวจะให้เวลาสักครู่ค่ะ เดี๋ยวมาเฉลย คิดว่าทุกคนน่าจะเลือกกองไพ่ได้แล้วนะคะ kru ai ก็ขอเฉลยกองที่ 1 ก่อน ใครเลือกกองสีเขียวเข้มบ้างคะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีทั้งหมดวันนี้นะคะ จะใช้ไพ่ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบที่ 1 นะคะ เจนนี่จะใช้ไพ่ทั้งหมดนะคะ รู้สึกจะ 4 ใบนะคะ มี Tarot Card 1 ใบ Oracle Card อีก 3 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สำหรับไพ่ใบที่ 1 นะคะ เดี๋ยวขอวางตรงกลางจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ไพ่ใบนี้แสดงออกถึงการมีอำนาจ บารมี ความแข็งแกร่งนะคะ สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เสร็จสรรพ มองว่าในส่วนของสิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังในเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณมีความสุข สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ คุณหวังอะไรจะสมหวังนะคะ มาถึงใบที่ 2 ค่ะ Use your time well นะคะ เมื่อโอกาสดีๆนะคะกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณ ได้วนมาถึงจุดความโชคดีตรงนี้แล้ว คุณควรจะใช้เวลานี้ ให้ดี อยากทำอะไรทำ แต่ต้องอยู่ในความดีงามด้วยนะคะ สมมุติว่าอยู่ๆคุณก็ถูก ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลย ฉะนั้นสมมุติว่าคุณได้เงินมาเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักใช้จ่ายนะคะ บางคน อยากที่จะสอบติดปรากฏว่าสอบติด คุณก็ต้องตั้งใจทำงานนะคะ สมมุติว่าสอบติดราชการเนาะ คุณต้องตั้งใจรับราชการ ฉะนั้นเวลาดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้กำลังจะมาถึงแล้ว แล้วคุณก็ต้องทำความดี ทำบุญหนุนนำด้วยนะคะ ยิ่งจะทำให้ออร่า แล้วก็ความโชคดีของคุณปังๆยิ่งขึ้นไปค่ะ มาถึงนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ในส่วนตรงนี้ไพ่ใบนี้แปลว่าความแน่วแน่นะคะ คุณจะต้องมีความแน่วแน่ที่จะทำมันนะคะ หมายความว่าอะไร คือในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงคุณดีมาก สมมุติคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรคุณทำได้เลยนะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจจริง มีความแน่วแน่จริงที่จะทำค่ะ คำว่า success ปรากฏขึ้นในแอตแลนติกนะคะ คือต้องบอกว่าช่วงนี้ดวงคุณเฮงมาก ทำอะไรก็ขึ้น ใครที่เลือกกองสีเขียวต้องบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์จนไปถึงเดือนเมษายนนะคะ ใน3เดือนนี้เป็นช่วงที่ดวงคุณขึ้นมาก สิ่งสำคัญเลยนะคะ ควรปล่อยปลา ทำบุญปล่อยปลาตักบาตรจะช่วยเสริมดวงให้มากๆเลยนะคะ สำหรับกองสีเขียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค นี่คือกองสีเขียวค่ะ เดี๋ยวมาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกอง สีชมพูมีอะไรบ้างนะคะ เปิดหน้าไพ่กันเลย สำหรับไพ่ใบที่1นะคะ รถม้ากำลังออกศึก นะคะ Chariot ช่วงนี้มี ความเขาเรียกอะไรที่ประจรลงเท้านะคะ มีโอกาสที่คุณจะต้องแบบเดินทางในเรื่องของการงาน เดินทางในเรื่องของครอบครัว แล้วการเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสุขนักนะ เดินทางแบบแม่ทัพอะค่ะ แบกความผิดหวัง แบกความเหนื่อยล้าเอาไว้ ช่วงนี้คุณจะเหนื่อยกับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งกับตัวคุณนะคะ มีโอกาสเหนื่อยในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกกับคนรัก ช่วงนี้คุณจะมีภาวะเหนื่อยหน่าย ทุกอย่างหนักหมดเข้ามา แต่คุณมีความ fighting ในตัวคุณนะคะ คุณมีความสู้ ไพ่ใบที่1บอกว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ มีอะไรเข้ามาให้คุณทำเยอะนะคะ ต้องแก้ไขปัญหาตลอดเวลา มาต่อใบที่2นะคะ สำหรับใบที่2เนี่ยเขาบอกว่า ให้คุณพยายามที่จะรักษาความเป็นตัวของคุณไว้ สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี ก็ให้คุณพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีไว้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะส่งเสริมให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยอย่าเอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าอย่าเอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ ให้พยายามใจเย็นๆ เพราะช่วงนี้คุณจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณง่ายมากนะคะ ทำอะไรนิดอะไรหน่อยเป็นปัญหาหมด ฉะนั้นคือคุณต้องพยายามใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง ดูแลรักษาใจของคุณให้ดี เพราะว่า ใน 2-3 เดือนนี้ ปัญหาจะเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็จะต้องแสดงสปิริตของคุณนะคะ ในการฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ Give your temper ก็หมายถึงว่าให้คุณควบคุมอารมณ์ไว้ให้ดี ต่อให้มันมีอะไรเข้ามา ไพ่ใบนี้เหนื่อยแต่ชนะนะคะ มาต่อไพ่ใบที่2 Reconsider คือการพิจารณานะคะ ทบทวน ฉะนั้นสติกำกับเนี่ย สติกำกับ ในช่วงเดือนกุมภาจนถึงเมษายนนะคะ นอกจากจะทำบุญแล้ว คุณจะต้องรักษาอารมณ์ของคุณนั่งสมาธิก็ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณนั่งสมาธิได้ดีนะ 2-3 เดือนนี้ปัญหาเข้ามาค่อนข้างจะเยอะสำหรับใบที่2นะคะ ตั้งรับไว้ให้ดีเลย นี่ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Oracle Card บอกว่า The Call การเรียกไซเรนก็คือแบบเป็นสัญญาณ มันจะมีสัญญาณ ถ้าสมมติคุณคืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณจะรู้ก่อน มันเหมือนว่ามีสัญญาณมาเตือนคุณว่าเอาแล้ว เกิดขึ้นแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นคือให้คุณพยายามตั้งรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในช่วง 2-3 เดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการงานนะคะ หรือเงินอาจจะหมุนไม่ได้ หรือมีปัญหากับคนรัก ฉะนั้นใช้สติกำกับนะคะ รักษาอารมณ์ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไป เอาใจช่วยนะคะ สำหรับกองสีชมพูนะคะ สำหรับ Chariot เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นแม่ทัพนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีปัญหาถาโถมเข้ามาในชีวิตเยอะ พยายามทำบุญแล้วก็นั่งสมาธิจะช่วยได้นะคะ อันนี้ก็เป็น แนวทางการแก้ไข มาดูสีชมพู โทษที <laughs> มาดูสีแดงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย สำหรับไพ่ใบที่1นะคะ ขออนุญาตขยับนิดนึงเนาะจะได้เห็น สำหรับไพ่ใบที่1นะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว สำหรับใครที่เลือกสีแดงนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง สำหรับใบที่2ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเจอสิ่งไม่ดีก่อน ถึงจะเจอเรื่องที่ดี ถ้าใกล้ๆนี้นะคะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ คุณต้องคิดไว้เลยว่า สักวันหนึ่งไม่นานมันก็จะดีขึ้นนะคะมันแค่เป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้คุณทุกข์ค่ะมีโอกาสที่คุณจะเจอเรื่องอะไรที่มันแบบทำให้คุณเสียใจกระทันหันนะคะ รักษาใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปแน่นอนไพ่ใบนี้บอกว่า อยู่ในช่วงการปรับเปลี่ยนฉะนั้นในช่วงของการปรับเปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ยอะไรก็ตามที่อยู่ในช่วงรอยต่อปัญหามันเกิดอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้ว คุณต้องตั้งรับนะคะผ่อนคลาย หาตัวช่วยปรึกษาครอบครัวปรึกษาเพื่อน นะคะต้องมีสติกำกับ เพราะไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าพลังงานของคุณจะจัดการ ทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางแล้วคุณจะได้พบแสงสว่างหลังจากที่คุณเจอเรื่องร้ายๆมานะคะสำหรับกองสีแดงมองว่า ก่อนที่คุณจะประสบผลสำเร็จหรือว่าก่อนที่คุณจะมีความสุขคุณต้องมีความทุกข์ก่อนนะคะ แต่ไม่นานความทุกข์เข้ามาไม่นานสมมุติว่าเราทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน3เดือนนี้กุมภามีนาเมษากุมภาเนี้ยอาจจะเจอเรื่องที่มันแบบโหไม่คาดฝัน พอสิ้นเดือนกุมภาเข้าสู่เมษายนโหมันจะดีแบบเร็วกลับกันเลยนะคะดวงจะพลิกทันทีกองสีแดงเนี่ยมันจะเป็นดวงแรง คือถ้าคุณเจอเรื่องไม่ดีปั๊บ สักพักคุณก็จะมีเรื่องดีๆหรือว่าสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอย่างฉับพลันนะคะอันนี้จะเป็นกองสีแดงแต่สีชมพูเนี่ยต้องบอกว่า เหนื่อยพอสมควรกว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลียร์ลงตัวใช้เวลานานนะคะแต่ก็ จะเคลียร์ลงตัวได้ เน้นอาศัยสติแล้วก็ใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ส่วนสีเขียวเป็นช่วงเวลาที่กงล้อแห่งความโชคดี แห่งออร่าได้เข้ามาสู่คุณแล้วอยากทำอะไรทำเลยนะคะสีเขียวดวงดีมากในช่วง 2-3 เดือนนี้ค่ะก็ต้องขอจบการทำนาย Pick a Card นะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้เป็นอย่างไร ก็ได้อธิบายความหมายของไพ่ทั้ง3กองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าไม่จุใจนะคะอยากที่จะเจาะลึกดวงเป็นพิเศษสามารถแอดไลน์นัดคิวดูดวงกันก่อนได้นะคะแอดมาได้ที่ 64223956 นะคะ kru ai มีน้องแอดมินในการรับคิวให้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้อยากให้ทำหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยทุกคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ kru ai ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ